สวัสดีครับ ผมกับภาษากรสกลนครครับ อันนี้เพิ่งออกมาเฮือนมื้อแรกครับ นี่ข่าวว่ารถจมหกคันครับแถวนี้ครับ กำลังตามไปกู้รถครับ ซอยกันครับ กำลังตามสายจมมาอยู่ครับ อันยองเซโย <laughs> อันยองเซโย อันยองเซโย ตอนนี้ตามซุ้มรถสายล่มอยู่ครับ <laughs> ซุ้มนี้บ่มีหยังครับ บ่มีเวียกครับ หาแต่เรื่องให้รถจม จมย้อนหยัง จมย้อนเขาสิพากันก้งเหล้ากันครับมื้อแลง โอ้ยครับ มาเจอครับ เจอพากับเมียมันตกเฮือนอยู่ สงสัยไปร้านอาหารมา เมียมันอยากให้โดดเฮือน <laughs> เดี๋ยว มันจมท่าใด ซุมนี้คือจมแนวนี้ <laughs> มันจมอีแบบใด โอ้ บ่น่าใส่มาเลยเกิบบูทนี่ <laughs> มีเวียกครับ จมแม่งสักสามคันสี่คันครับ ห้าคัน โอ้ย เบิ่งครับแต่ละคน เดี๋ยวครับ อันนี้สายนะครับเนี่ย เป็นยังครับอันนี้
แล้วแต่ทุกคนจะมอง
โอ้ เนาะ
ข้างในก็มีครับ
คันหนึ่งอยู่ในป่าพุ้นก็มี
เดี๋ยว
ช่วงนี้ฤดูการหาเห็ด
เดี๋ยวผมพามาเบิ่งรถไถส้มหาเห็ดครับช่วงนี้ครับ คันทางใน <laughs> เหมือนนะครับ จะอยู่ห้องป่าด้วยครับเด้อ โอ้ย แม่ง ครับ อยู่ในป่าคันนี้ครับ มาแต่เส้นใดวะครับ หนึ่ง สอง สาม แซมรถตัวอยู่ไส แปะมาเลย <laughs> มาจม แบบมาจมมาครบทีม
เฮ้ย ไฟล่างเรียบร้อย จอด
เอ้ย มันบ่แม่น มันบ่ใช่ มันต้องมาจมนำกัน <laughs> เอาครับ เดี๋ยวจะดึงคันนั้นขึ้นก่อนครับ เบิ่งท่าครับ
ง่ายกว่าหมู่แล้ว
YanMar เบิ่งสภาพเลยครับ ผมได้ยินข่าวว่าเมียโดดเฮือนบ่ครับ ได้ยินข่าวว่าผัวไปร้านอาหารเมียโดดเฮือนบ่ครับ
โดดเฮือน ตีตำเมีย
ผมได้ยินข่าวว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้ ได้ลงแล้ว โอเคครับ ผมบ่ตัดนะครับเด้อ เสียงนี้ ครับ ที่จริงเขามีหยังครับ เขาหาเรื่องจากก้งเหล้ามื้อแลงครับ ซุมนี้นะ
ได้เป็ดเลยสองตัว
ผ่านเป็ดสองตัวแล้วครับ เบิ่งครับฟังนะครับรถไถเดินตามไถประสดอยู่ครับ
ผม200ยังจมอยู่
ดินอย่างดินทรายเนาะ ยา เอาละครับยังมาต่อสู้ครับ คนละเซนครับ เอาแล้วครับแหม
ก็หลุดหรือยัง ไม่มา โอ้ยังละสินี่
ถึงบ่ถึง ตัวนี้คนละอย่างนี่โซ่หลังนี่ตัวนี้
เอาละครับขั้นต่อไปแน่นอนครับไปดู
ติดบนกูเส้นเด้เส้นนี้มันติดหลังเด้ เส้นนั้นมันติดรถเตงเด้
เดี๋ยวครับ ไอ้คันนั้นมันขับไปยังครับ <laughs> เนี่ยคอหัวเลยครับเด้อ ข้างในก็มีครับ1 2 3 4ครับ คันที่5กำลังดึงครับ เอาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
อันพิการมาปะเนี่ย
<laughs>
เอากดมาดู
บ้านหนองบัวมียาคันครับโทรหากันนะครับ อาจารย์เซโยครับ คันนี้ก็จมไปแล้วครับ แม่ครับผมเอาแล้วครับ มันสิกองกันอยู่นี่แหละครับมัดมือวันนี้ครับ มาครับทำมันครบครับมันยังไม่ครบแก้งครับ มันนั่งเดืออีกคันหนึ่งครับเดี๋ยวนี้ <laughs> มันยังไม่ครบครับวันนี้ จมยาวๆครับวันนี้ครับ1 2 3 4 5แล้วครับ ตรงมาคันที่6แล้วครับ นะครับ จัดนะครับอีกเลยตั้ง4คันครับ4คันนอนอยู่ครับ ครับผมครับเขาโซเล่กันครับสองคนนี้ครับ <coughs> เขากำลังจกครับสองคนนี้มักจกครับ มักจกมักล่วงครับ ป่าเพื่อแข็งแท้นี่
แข็งอยู่
มันจูบนี่นะ
ตีไงบ่ได้เลย
เออ
ตีน
ระวังดิระวังไปหอดลมนี่ตกจะรูปนี่
เรียกว่าอยู่เลยก็สิได้เฮอยู่เลย เนี่ยครับผมต้องได้เอาตีนเยอะๆมาครับมันมีผ่านหลุมครับ นักโทษแหกคุกมาแล้วครับ <coughs> คือขนาดครับ ดึงYANMARครับ ไปแล้วครับ ของแท้ครับ บรมว่าข้างใต้นี่ นะครับครั้งนี้เอาขึ้นครับตอนนั้นไทยนาครับ ตอนนั้นไทยเดินตามครับ เป็นไดเตอร์สุดโต นะครับบล่มนะเห็นไหม <laughs> 2 6คันครับรถอยู่นี่2 4 6 6คันครับมีจำกัดนี่ครับ เดี๋ยวกำลังหาวิธีอยู่ครับ แน่นึกว่ามันสิจมอีกครับอย่าเลยครับ
พอให้มันแม่พวกไม่เลยโตนะ
เดี๋ยว อันคันตุ๊กตาหลายๆนี่ที่หลังก็ได้มั้ง <laughs> แหมจมหาคันครับวันนี้ครับ เมียอยู่ในป่าครับก็ไปหาเห็ดครับออกมาบ่ได้ ฝั่งนี้จมฝั่งนั้นไถครับ ไถเดินตามกับฝั่งนั้น ลองโยกมึงนู้ เดี๋ยว
เอียงดีกว่า
เฮ้ยบ้าเกือบนะฮะ
มึงก็อย่า
ไว้เลยนะ
มือเฮายังบ่ได้เศร้า
มาแล้วครับ มันมาปั่นนาครับ พระเจ้าจ้างดำครับ หลุดหาหกคันมาซอยกันครับ สรุปแล้วได้เอารถไถเดินตามไป <laughs> ทางด้านรถไถเดินตามครับนะครับ ครับรถไถเดินตามไถถ่ายครับ <laughs> นะครับ ทางนั้นดึงครับ
เอามันใส่เกียร์โลสาม โลสามโลสามโลสามเลยโลสามปล่อยไปเลย เอานะ ปล่อยหาหอยเลยเด้อ
ผ่านแล้วครับ ไหวเมื่อคืนแหมตกใจ จ้างรถไถส้มครับจะได้รถไถเดินตาม <laughs> เลาะถ่ายรูป
แดงลายให้พี่
ใส่ไปกระเทิน สรุปแล้ว รถไถส้มจมหมด เราใส่รถไถเดินตามครับคันนี้ 1 2 2 คัน โอ้ย เจ้าเอ้ย
ขึ้นอยู่
มาแล้วครับ เอารถไถ ได้ใส่รถไถเดินตามครับมันจมครับ รถไถส้มยังขึ้นมาได้ครับ
ตีนนั่นแต่แล้ว
ครับ
ไปเบิ่ง
จมน้ำแล้วครับจมแล้วโอ้ยังอยู่ครับอ๋อนึกว่าไปแล้วครับแม่นึกว่ารถกระจมคนกระจมซะแล้ว
ไม่อันนี้เนาะ
มาแล้วครับ มื้อนี้มาซอยกันเอารถขึ้นครับ ห้าคันลื่นครับ ล่มครับ แหม เรียงยาวเลยครับ คันหนึ่งขึ้นไปแล้วครับ คันหนึ่ง เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม เหลือสี่คันครับ ยังบ่ขึ้นครับ สี่คันนะครับ <laughs>
ขึ้นไป มันไปอยู่แต่แรก ว่ามันจะ
โนนเนี่ย โนนก็ทำหน้าดินบ่เปียกปานใดก็โอเคอยู่เนาะ อาศัยหญ้าใหม่พร้อม เตรียมครับ คันนี้ดึงครับ เอาแพนกล้องซ่าๆ ครับ ทีมงานครับ มาครบทีมครับ แต่รถยังมาบ่ครบ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้น อย่าให้มันจมนี่ อย่าให้มันจม ไป เป็นไง เป็นไง ไปแล้ว สอง สอง
วิ่งก่อนไปนะ
เดี๋ยวดินสิบวมก่อน หางป่าครับ เวข้างครับ มันย่านจุดจมครับ
มีเหรอดิ
เบิ่งมันลุ้นนะครับ มันยืนลุ้นอยู่ครับผม
เบิดแล้ว
เหยียบไรเหรอ
อันถอยเสียแล้วหากกไม้ไปก็ได้ครับมันไม่ได้ยากครับถอยเสีย <laughs> อันยองเซโยครับ สองคัน <laughs> สองคันดึงครับอันนี้ครับ
ให้มันถึงซ้ำๆกันเลยเด้อ
เอาตัวขับเลื่อนขับเคลื่อน8เพามาแล้วครับ ซุนดา2ครับ
ความยางหลังกับเบิดนะครับเดือน2ล้ออีก
<laughs>
สำคัญเนาะยังอยู่
การก็ช่วยได้
เดี๋ยว พอแล้วพอแล้วสำนั้นนะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาละครับ เอานี้ตัวโซ่ครับ บ่มีวอวะ ไปแล้วครับขึ้นครับขึ้นแล้วก็ขึ้นครับ อย่าจมครับอย่าจมอ๋อพอคันนะพอ เออขึ้นแล้วครับเฮ้ย โอ้ยได้หาคิกแล้วครับวันนี้เอ้ยผู้สาวถามหาอยู่
ว้าวอีกโดนว้าวอีกโดนอันเริ่มพิการแล้วดึงเขาขึ้น
เอ้ยเอารถพิการมาดึงละขึ้นเพิ่นเว้าโหดเสียเนาะ
ก็มาแต่เฮิงเลย
เจ้าเอ้ย <laughs>
เจอรอยแรงเข้าไปแล้ว
เมียครับถางป่าหาเห็ดครับ ส่วนมันเหมือนงานครับต้องเข้าใจครับ แหมใจวีใจร้อนครับ <laughs> เอาเด้อบังลูกบังหลานเด้อ
สองคันมีอะไรอยู่แล้ววะ ให้เราออกไปโน่นให้นั้นให้เราเมื่อเราเนาะ
เมียน้อยแล้วถ่าแล้ว เอาแต่ฟันที่ต้นไม้ตอนนี้
เอาคือว่าดึงตรงไป
เอาละครับขึ้นแน่นอนครับเบิ่งแล้วขึ้นครับแล้วก็ขึ้นครับโอเค เออ วิทย์แล้ว
ออกไปเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว
เลี้ยวรถเขาไม่ให้มันโยกรถทุกวัน
เบี่ยงออกมาก็ได้มั้งนี่
มันได้อยู่รถมันทำงานอยู่
เราไปทำงานได้อยู่เนาะ มันบ่ดึงยังบ่จมดอกเนาะ โอเคครับขึ้นแล้วครับ
โยกมาทีละหน่อย
เอามาโยมมา ได้ดึงคนรถเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวมันเก่งเนาะ
ทางมา
โยกมาโยกมา
ทางมาเลย มามันมาอยู่
ถอยก่อนถอยก่อน
เอออันนี้
ออกเลยนะโซ่นะ
ปัดโซ่ปัดโซ่กัน ใจเย็นใจเย็น ขึ้นไปแล้ว นะครับต่อไปครับเหลืออีก2คันครับ2คันก็จบแล้วก็ขึ้นแล้วครับ
จะปักแห้งเด้อเวลาแน่นลงมา ไปแล้วเจ้าเจ้า ผมมีโซ่อยู่ฮะ บอกออกไปหาขอโทษนะทุกสิ่งนะ เออมันเปียก เปียกปาก
อันนี้ต่ออะไรแล้วนี่
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโซลุดโซลุด
ยาวเลย ไปยาวเลย มันเป็นเก้งไปอีก เก้งโกงเกี่ยวไป เออเกี่ยวไป
อู้
เดี๋ยวโคตรตัวก่อน เดี๋ยวโคตรตัวก่อน ตัวก่อนเดี๋ยว
ต่อตอนนี้เอา YANMAR ขึ้นครับ เหลืออีก2คันครับ เหลือคันนั้นคันนี้ครับ ตั้งแต่เช้าครับ แซม เอาขึ้นแล้วขึ้นเฮ้ยอย่า มันก็ขึ้นอยู่นี่หรอปกตินี่เนาะ
เกินยังวะ
ขึ้นง่ายกว่า
ขึ้นง่าย
เอาโซ่จะนำมาต่อวะ
อย่าจมนี่ปึ๊ดนะ จม เอาออกก่อนเลยของปื๊ดนะ ฝั่งนั้นเราได้เดินตามครับ2คันนะครับ โอเคโอเค อีกคันหนึ่งครับ เดี๋ยวดึงโรตารี่ขึ้นครับวันนี้ ไปแล้วครับ นะครับคันสุดท้ายครับ เสียท็อป
ถ้ามีไม้สูบอะไรนะ